สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์วิธีการ แยกขยะทิ้งหรือว่าการทิ้ง ขวดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรามีถุงใบเล็กแค่นี้เองนะคะ ไม่สามารถจะใส่ขวดทั้งหมดได้นะคะ วิธีนี้ก็คือดูมันจาก Facebook นะคะ ก็เนี่ยค่ะไม่ยากเลยก็แค่เอา ขวดนะคะ มาแกะฝา ใช่ไหมคะ แล้วก็ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะ นี่นะคะ ฝาไว้ข้างในแล้วก็เอาขวดอย่างนี้แล้วก็หมุนนี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ คือถุงใบนี้เล็กคือถ้าใส่จริงๆเนี่ยใส่ได้แค่ 2-3 ขวดเองแต่ถ้าเราทำแบบนี้ เราก็จะทิ้งได้นะคะ เราก็จะทิ้งแบบแยกขยะด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นการประหยัดถุงขยะของเราไปด้วยนะคะนี่ เวลาที่ พี่ๆที่เขาเก็บขยะขายหรือว่าใครเขาจะเอาไปเขาก็ยกไปแบบนี้เลยค่ะง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ